อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ กดติดตาม ก็ ก็ตัวไหนหรอ
อะไร ตัวไหนก็ได้
แล้วก็เอาตัวไหนอะ
อะไรก็ได้
อะไรได้ อืมแม่หนูพูดมาเลยนะ
อ๋อ
เหมื
เฮ้ย
อน ก็แบบอะไรเนี่ย
เล่นไม่เป็นเล่นทำไม
นี่มันเล่นไม่เป็นหรอก็บอกว่าหนูเล่นไม่เป็นหรอ ไม่ คนไม่ดีอย่างนี้เลย ไม่ตลาดเอาแต่เลยนะ นี่ก้อนสี่เหลี่ยมเลย หนูทำอันนี้ไว้ทำไม
โอ้ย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 อืม
มันก็ทำไมของหนูมันมดดำอ่ะ
หืม
ของหนูกลายเป็นมดดำอ่ะ
ก็เข้ามาดูสิ โอเค
โอ้ดูโดนได้แล้วมันติด อืมฮึ ก็ปืนนั้นหายไปไหนอะปืนที่สามารถยิงระยะด้านบนได้อะ
ไม่รู้
ปืนนี่ป่ะ ไม่ใช่ อืม <coughs> อืม อืมปืนมันระเบิดคือปืนนี้เหรอ หรือเปล่า ไม่ได้ พี่เต๋ โอ้โห ท่านใจตัวโกน มันก็ช่วยบอกหน่อยสิว่าก็อัดถึงเท่าไหร่
อืม
ก็ที่วันระเบิดอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้อะ
ไม่ใช่
อ่ะก็แบบนี้มันเข้าด้วยกันแบบนี้ไม่ได้หรอ โถ่ย ใส่ผิดปืน มันก็หนูใจผิดผิดปืนนะทำไมดีอ่ะ โอ้โห ยอม จัดการ จัดการมันให้ได้จัดการมันจัดการมันจัดการมัน จัดการมันให้ได้ อ้า ตายหนึ่งมึงอ่ะ เป็นไงมัน ได้ปืนผิดปืนจะได้ ต้องฆ่าตัวตายก่อนแล้ว ได้ปืนเลเตอร์ อืม นี่คือที่วันระเบิด วางไว้ตรงนี้เลยนะก็ ถ้าหนูก็เอาอันนี้ อืม เบอร์เกอร์ก็อยู่ไหนอ่ะ ก็อยู่ไหนอ่ะ ตัวนี้ใคร
ไม่รู้
เอ้ยนี่ใคร
แต่มันโกงเกิน
นี่มันใครเฮ้ยพี่ก้าช่วยด้วยขาพี่เบล ก็มันบินได้ด้วยอ่ะ พัตเติ้ลบิน
รู้ตอนมันคือตัวแรงแต่มันรู้รู้รู้คือมันโกงเกิน
ไม่เป็นไรก็
โอ้
หนูรู้ว่าหนูต้องทำยังไง
อืมอืม
หนูต้องเอาที่บินอันนั้นมาก่อนที่บินอันนั้นหายไปไหน
อืม โอ้ย อืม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 ็
ก
อืม
การวันนี้มันตายไปเลย
โอ้โห
แล้วที่บินอันนั้นมันไม่มีหรอ มันก็มาใต้ที่บินอันนั้นไงหนูว่ามีที่บินอันนั้นไม่ได้หรอมันหนูซื้อมาแล้วอะแต่ว่ามันหายอะ ไม่ใช่โกน โอ้โหกดผิดบ่อย
อืม อืม อ๋ออ๋ออืมอ๋ออืมอืม เฮ้ย เอา เฮ้ย เอาเฮ้ยเอา เฮ้ย อืม บุ้ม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  บุ้ม
ก็ละวันโดนระเบิดหนู
ปุ่ม ปุ่ม วีด
ระเบิดปุ่ม
วีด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 
ไม่ไม่ตัวนี้เลย มันระเบิดตัวนี้ตัวนั้น รางวัลนี่ตัวนั้น เออมันก็ยิงหนูดิอย่ายิงหนูดิ อย่ายิงหนูดิ ได้โปรด ก็ ก็มันมีตัวบินด้วยเหรอ อ๋อมันบินได้อะ มันไม่มีที่บินไม่แต่หรอกว่ามันบิน แบบนี้เลย เวน การนี้การเปล่า ไม่ได้หรอ
ไม่ใช่ได้ไงเอาเฮ้ย
นี่ถ้าตัวใหม่เลยกัน
อืม อืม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 
ก็ล้อมันไม่มีหรอ
ใช่
ทำไมไม่มีหรอ
มาคนละโหมด
ก็ดูตัวหนูได้อย่างเทพเลยหมา ใหญ่มาก
อือฮะ
แล้วก็ตัวเก่าหนึ่ง อ้าวไม่ได้นี่นะ เฮ้ยช่วยด้วยมันเข้ามาอยู่บนหนูอ่ะตายไปจ้า
แล้วเขา
ใช่หนู เอ้ย
เฮ้ยมันเขาทำขึ้นข้างบน
มันโดนดูดหนูโดนดูดอ่ะ
ปิ้วกระโดดทำ
เฮ้ย อะไรอ่ะ ติดขาผิดนี่นะ เฮ้ย ลาก่อนรถนี้ไม่เกิน หนูขอ เปลี่ยนอะไรตั้งนิดหนึ่ง ติดผิด ก็อยู่ไหนอ่ะ มันก็ยังฆ่าตัวนั้นอยู่ มันอยู่ด้านบนน้ำก็กินมันเลยติ
มันการเน้นว่องไว เน้นการหลบหลีกโดยเฉพาะ
อ้าวก็มันตายแล้ว
ได้ง่ายจัง
อ้าวกดอ้าวโอเค เมื่อกี้ไม่ได้ ช่วยด้วย พี่งาหนู
อย่าตาก่อนไหม
หนูรู้แล้ว เราต้องใจอันนี้ด้วยก็ เอ้ยเราต้องใจอันนี้ด้วยพี่ก็ มาตัวมันเรียบร้อยเดี๋ยวมันต้องเวียนเราแล้วก็เลยแล้วตั้งใจตะปืน เพื่อไปติด มันอยู่ไหนอ้ามันหล่นมาแล้วก็ ขึ้นไปแล้วเหรอ มันขึ้นไปบ่อยกันแล้วนะ โอเคมันกินหนูดิ นี่ก็เอาตัวเล็กแค่นี้นะ
ก็เน้นการหลบหลีกอะขึ้นไปแล้ว ก็เน้นการหลบหลีกมากกว่าต่อสู้
ก็หนูปล่อยระเบิดไว้ต้นนี้แล้วก็ระวังเหยียบ ไม่ใช่ระเบิดหรือเปล่า
ระเบิด
อ้า
ถึงกับตายเหรอ
ไม่ได้ระเบิดเอ้ย
เอาเฮ้ยต้องมีคนช่วยนะคะด้วย
ไม่ได้หนูด้วยหนูตัวเองใช่
นะคะช่วยตัวเอง
หนูเกหนูดีนะที่หนูรู้ว่าหนูต้องเอาอันนี้มา
เนี่ยพี่ก้าสามารถหลบหลีกมาแต่กระทั่งเลเซอร์ พ่อโทรมา
ว่าไงเพื่อนทำให้มันหล่นได้แล้ว
อ้าวเหรอ
ต้นกล้าครับ
ทำไม
ของเล่นนั้นมาเล่นยัง
เอามาแล้วอ่ะ
อ่าแล้ว
โอเคโอเค
โอเค